สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเข้ามาอัปเดต หลังจากผมหว่านปุ๋ยไปแล้วอาทิตย์หนึ่งนะพี่น้องเด้อคันผมจำบ่ผิดพี่น้องก็ข่าวประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วผมสิพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับหลังจากหว่านปุ๋ยไปมันจะเป็นจังไดนะครับฟ้าก็กำลังเหมือนมากพี่น้อง หลังจากหยอดมา <laughs> ตั้งแต่หยอดมาพี่น้อง เดือนกว่าเกือบสองเดือนบ่มีน้ำเลยนะครับบ่มีน้ำขังเลยพี่น้อง อย่างที่เห็นแหละครับ ว่าช่วงหว่านปุ๋ยไปดีแต่ว่า มันชื้นนะครับมันชื้นและดินมันเปียก บัดที่นี้หลังจากผมหว่านไปกันน้ำบ่มีมาขังกับหญ้าเด้พี่น้องหญ้าเต็มเลยครับ หญ้าขึ้นพี่น้อง ได้ซ้ำใดก็สิได้เอาซ้ำนั้นล่ะพี่น้องเพราะปีนี้มันเห็นยากนะครับนะ ฝนฝนก็มาเกือบทุกมื้อนะครับแต่มันตกบ่แห้งพี่น้อง มันจะมาตกช่วง ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับแต่มันตกประมาณสิบกว่านาทีเดี๋ยวพี่น้องมันก็ไปนะ นะพี่น้อง เสียงนกตุ่มครับตู้ตู้ตู้อยู่ เขาก็อยาก ก็อยากแตกกอหลายพี่น้องช่วงผมบ้านปุ๋ยไปเห็นมีน้ำมาขังนี่แตกกอได้ดีเลยแต่ว่าที่ผมบ้านลงไปแหละพี่น้องน้ำบ่มีขังบัดนี้นี่หญ้ามันขึ้นครับ สองสามมื้อขึ้นหลังผมก็ได้มาตัดทั้งแท้แล้วบ่ได้อัปเดตพี่น้องเบิ่งนะครับมันร้อนครับ นี่ครับเขา เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเว้าเรื่องเรื่องปอเทืองนะครับเรื่องต้นนั้น ต้นเอียงก่อนล่ะ แม่นบ่ครับต้นปอเทืองต้นเอียงนี่ครับนี่ นี่ครับต้นอันนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องต้นอันนี้ ต้นปอเทืองหรือต้นเอียงสักอย่างนี่แหละที่ที่กรมมัน กรมเกษตรนี่นะครับที่เพิ่นเอามาให้เมล็ดมาให้เฮาหว่านเฮ็ดพืชเฮ็ดพืชสดนี่ครับน้ำหน้า ผมสิฝากบอกพี่น้องนะครับ พี่น้องท่านใดที่บ่ท่านได้เคยหว่านเคยเห็นเอาไปหว่านแล้วก็ไถกบ ต้นอันนี้ที่มันแจกมามันเป็นพืชสดที่พี่น้องนี่ เพิ่นให้เฮามาหว่านหลังจาก เกี่ยวข้าวออกแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวออกแล้วแล้วมาหว่าน มาหว่าน แล้วช่วงที่ลงดำนาก่อนเพิ่นสิเป็นหมากให้ไถกบนะเป็นพืชสด คันพี่น้องท่านใดนี่คือจังผมนี่ เอามาหว่านพี่น้อง เอามาหว่านแล้วเราบ่ได้เอารถมาไถกบพี่น้องในมันแตกเด้อครับ ในมันแตก แตกใส่ให้หน้านี่มันแตกแล้วช่วงเฮาไถ ไถว่านเขานี่มันสิเกิดแซมเขาพี่น้องเนี่ย เกิดแซมเขา คันบ่ลกออกนี่ให้นี่พืชเต็มเบิดเลยดิครับนี่พี่น้องคันเฮาบ่ลกออกนี่เบิ่งหากเพิ่นครับเนี่ย นี่แหละพี่น้องตัวกินปุ๋ยเลยนะครับคันพี่น้องเกษตรกรท่านใดครับนะครับที่เสียวไปว่านนะ ที่เสียวไปว่านต้องไถกบให้ทันนะพี่น้อง ไถกบให้ทันบ่สั่นคันพี่น้องว่านแล้วตอนเพิ่นเป็นดอกเป็นหมากแล้วพี่น้องต้องเก็บหมากออกให้เบิดนะครับคันตกใส่ในไหนาแหละพี่น้องนี่แหละปัญหาที่เกิดครับ คันให้เนี่ยบ่ลกออกเลยพี่น้องนี่เต็มไปเบิดครับเวลาว่านปุ๋ยเนี่ยนี่ละตัวการที่กินปุ๋ยเฮามากที่สุดนะ ถามว่า ข้อดีมีบ่ข้อดีก็มีพี่น้องข้อเสียก็มีคือกันครับ เนี่ยพี่น้องอันใดมีข้อดีย่อมมีข้อเสียนะครับ เบิ่งพี่น้อง หญ้านะครับพืชขึ้น เดือนครึ่งพี่น้อง เดือนครึ่งครับอยู่นี่ เบิ่งครับช่วงผมใส่ปุ๋ย อาทิตย์วันหนึ่ง บ่มีที่พี่น้องนี่นี่ ต้นหญ้าดอกที่บ่มีเลยครับนี่ เห็นบ่ครับเจอปุ๋ยเข้าไปบ่มีน้ำนี่แหละครับพี่น้องผลงาน สิ่งที่เห็น เมื่อแหน่พี่น้องมันเพิ่นอยากแตกมันอยากแตกกว่าหลายครับ มันอยากแตกกว่าครับแต่มันขาดน้ำครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งให้นี่ให้นี่ย่างจังเลยพี่น้องนี่ เนี่ย หญ้าดอกจังซี่ ถ้าผมว่าท่านไหนมาหว่านปุ๋ยนี่แทบบ่มีเลยนะพอผมหว่านปุ๋ยลงพื้นอันนี้เป็นแถวแถวของนานะเพิ่นเพิ่นดำเอาพี่น้องดำเอาบ่มีน้ำแต่ได้ตัวนี้ นี่ช่วงนี้ดำผงพี่น้องนี่ซักลุงไหมครับ เอาไม้มาซักกันลุงอ่ะ นะ มืดบ้างสิใส่ว่าสิตกเด้อพี่น้องนี่บ่ตกครับเบิ่งแล้วเหตุการณ์ บ้านเมืองบ่ตก พี่น้องเกษตรกรทาง ใดฝนดีเนาะครับทางผมนี่บ่ดีแห้งเด้อพี่น้องปีนี้ บ่ดีครับเลยล่ะบ่มีฮอดน้ำครับ บ่รู้ว่าปีนี้จะได้เข้าซ้ำใดเด้อพี่น้อง พุ่นครับพี่น้องเห็นเขียวๆจังซี่มันมันบ่แม่นเขาเด้พี่น้องหญ้าล้วนๆเนี่ยครับนี่ นี่ครับ หญ้าล้วนๆ นะครับใบเขาก็เริ่มแห้งปลายเขาก็เริ่มแห้งลงแล้วพี่น้องมันขาดน้ำ พุ่นครับ เริ่มแห้งเริ่มเลี้ยงลงแล้วพี่น้อง ขาดน้ำไหล ของผมให้เทิงๆผมได้ ไถว่านไม้กับสามเที่ยวนี่ครับให้ ไถว่านไม้ นี่นะพี่น้องเขาเดียนกลัวครับคันมีน้ำนี่แตกกอบ่แล้วพี่น้องอันนี้ บ่มีน้ำนะไปบ่ได้นี่ แตกกอบ่ได้ทาน้ำ พี่น้องเกษตรกรทางในฝนดีแน่นอนครับนี่ เนี่ยพี่น้องทางผม ผู้ผู้บ่ทันได้ดำก็มีเด้พี่น้องผู้เพิ่นถาน้ำนะครับ ผู้เพิ่นบ่ทันได้ดำก็หลายพี่น้อง เพิ่นถาน้ำคันเดือนสิงหานี่บ่น้ำบ่มานี่โอ้ย บ่อยากสิพากเลยพี่น้อง นี่ครับ อันอันเป็นข้องเป็นข้องนี่เป็นข้องนี่เป็นต้นเขาที่พี่น้องเป็นกลางอันอยู่กลางบ่แม่นนะมันหญ้าล้วนๆ นี่ครับเขา เตียนกลัวพี่น้อง ที่ซ้ำนี่นะครับ นี่เห็นว่าให้ตึงๆนี่ครับ สามเที่ยแล้วผมวัน ไถปันวันไหม นี่นะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลงครับ กับข้าวหยอดอายุ หนึ่งเดือนครึ่งนะพี่น้องนะ ครับ เมฆก็ หลายจะขี้ตกให้พ่อนี่พี่น้อง แมงปอก็หลายครับแมงปอหลายซุมื้อแมงขันแมงปอหลายแต่เก่ามันฝนตกอันนี้มันบ่ตกเลยพี่น้องจะมันเป็นหยัง ครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงามๆเขียวหูเขียวตาไปเบิดครับ นี่นะครับพี่น้องได้ซ้ำนี่แหละ ท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ ขอฝากพี่น้องใส่กดไลค์กดแชร์ผมน้ำแนกแล้วกันเด้อครับ ท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ